สวัสดีครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกัน วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมมือถือ Guardian เอ้ยไม่ใช่ Guardian ดิ HeroesGuardian นั่นเอง เป็นเกมมือถือเปิดใหม่แนว Turn Based นะครับผมก็เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย โอเค ถ้าพูดไปคงจะไม่เห็นภาพนะครับ เรามาออกผจญภัยให้ดูสักเกมหนึ่งเลยกัน ตัวเกมเนี่ยก็จะมีโหมดการเล่นแบบตามด่านต่างๆนะครับเพื่อหาของมาอัพฮีโร่ของเรานั่นเองอ่ะตอนนี้ผมถึงบทนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยบทที่สาม บทที่สามด่านย่อที่หกนะครับอ่ะก่อนจะเข้าเกมไปเนี่ยตัวเกมมันก็จะมีระบบการแพ้ธาตุชนะธาตุกันด้วยนะครับเพื่อความสมดุลของฮีโร่แต่ละธาตุนั่นเองโอเคก็การชนะธาตุแพ้ธาตุเนี่ยก็สามารถดูได้มุมขวาเลยนะครับเอาเป็นว่าผมจะอธิบายสั้นๆแล้วกัน ว่าธาตุไฟเนี่ยจะชนะธาตุน้ำนะครับผมเออเอ้ยไฟชนะน้ำที่ไหนล่ะน้ำชนะไฟนะครับผมแล้วไฟเนี่ยก็ชนะสายฟ้า ส่วนสายฟ้าเนี่ยก็จะชนะน้ำก็วนกันไปเป็นวงกลมประมาณนี้นั่นแหละ ส่วนอีกธาตุสองธาตุที่เหลือก็คือความมืดกับแสงสว่างก็กินกันไม่ลงนะครับก็ชนะกันไปชนะกันมานั่นแหละโอเคไปดูในตัวเกมกันก่อนดีกว่าแล้วกันว่ารูปแบบการเล่นแนว turn-based ของเกมนี้มันเป็นแนวแนวไหนนะครับแต่แนว turn-based มันก็เป็นแนวเดียวกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับผมก็ผลัดกันโจมตีนะโอเครอหน้าโหลดเข้าเกมสักครู่หนึ่งนะโอเคบทป่าแห่งความลับนะครับนี่ครับตอนนี้ก็เป็น turn ของผมนะส่วนตัวละครที่ได้โจมตีก็เป็นมนุษย์หมาป่านั่นเองนะโอเคเรามาปล่อย skill ไหนก่อนดีกว่า skill นี้นะครับจะเป็นการเห่านะครับผม skill นี้จะเป็นการหอนนะซึ่งการหอนเนี่ยมันสามารถ buff ให้ตัวเองได้นะครับอ่ามันจะ buff ให้ตัวเองนะอ่า buff ประมาณนี้เลยโอเคตัวต่อไปนะครับเป็นนักมวยนะโอเคเรามาต่อยเขาบ้างดีกว่าโอเคอันนี้แล้วกันใส่เจ้าปีศาจหัวเห็ดแลบลิ้นตัวนี้ดีกว่าครับ นี่ครับผมชนะธาตุก็จะได้ damage ที่แรงขึ้นไปอีกด้วยนะ โอเคอันนี้เนี่ยไอตรงนี้ที่เราเห็นว่า skill ยังไม่ปลดล็อกเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเราจะปลดล็อก skill ได้ยังไงที่หลังแล้วกันโอเคเราไปโจมตีกันก่อนดีกว่าเล่นเจ้าตัวนี้แล้วกันมันกระโดดมันกระโดดไม่ไม่เป็นจังหวะกับเพื่อนนะ <laughs> โอเคอันนี้แพ้ธาตุนะครับแต่ skill ก็เป็น เอ โอ อี ก็เลยโดนทั่วทั้ง map และอีกเรื่องหนึ่งที่มันตายง่ายเพราะว่าเลเวลตัวละครผมเลเวลร้อยเลเวลแปดสิบกันหมดแล้วครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเพิ่งเลเวลสิบเก้าเองนะโอเค skill นี้แล้วกันหอนใส่ไป ไม่ไม่ใช่ เอ โอ อี นะครับเป็น skill แบบล็อกเป้าเดี่ยวนะ โอเคต่อไปนักมวยแล้วครับไปอัดกรูกตรงไหนกรูกครับผมหน้าตาเหมือนกรูกมากๆนะกรูกใน Guardian of the Galaxy อะครับ โอเคต่อไปใครเนี่ยกวนอูหรือเปล่าใช่กวนอูอ๋อเป็นเป็นเป็นหมานะครับผมหมาหรือว่าเสือดาวหรือว่าเสือสีขาวๆเนี่ย โอเคต่อไปครับ ขวนมันไปโอเคตายไปครับผม นี่ครับรูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้เลยคือถ้าใน turn ผมผมโจมตีเขาสี่ตัวละครแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ตายเนี่ยก็จะเป็น turn ของฝั่งตรงข้ามนะเดี๋ยวเราจะเห็นชัดๆในโหมด arena ที่ผมจะไปลงให้ดูแล้วกันโอเคจัดการเจ้ากรูก่อนแล้วกัน ถึงแม้จะแพ้ธาตุนะครับแต่เลเวลสูงกว่าก็มีสิทธิ์โจมตีได้แรงเหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับผมโอเคแล้วไอ้สองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่หลายๆคนสงสัยมันคืออะไรแล้วมันเด้งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นการเข้าไปโจมตีพร้อมๆกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างเลือกเจ้าหัวเห็ดตัวนี้นะครับผม เนี่ยครับจะเป็นการระเบิดพลังแล้วก็เข้าไปตีรัวๆด้วยกันทั้งทุกคนเลยนะเออทุกตัวจะไปตีด้วยกัน แต่ก็จะจบ turn เราไปเลยด้วยนะครับเห็นไหมฝั่งตรงข้ามก็จะมาตีเราขึ้น โอเคจากการให้จบจบไปดีกว่าครับผม ยังมีโหมดอื่นให้เราไปลองเล่นกันอีกเยอะนะ โอเคต่อไปก็อันนี้ก็น่าจะตายแหละครับผมตีธรรมดาจริงก็ตายนะ แต่ผมชอบกวนอูมากเลยมันถือง้าวเออเขาเรียกว่าง้าวหรือว่าหอกอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคชนะแล้วนะครับผม ไปลุยโหมดอื่นๆกันต่อดีกว่านะ อามาที่หน้าแรกของเกมกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะพาไปลุยโหมดอีกโหมดหนึ่งนะก็คือโหมด arena นั่นเองโหมด arena เนี่ยเป็นโหมดที่ค่อนข้างหลากหลายเออหลากหลายมากๆเลยนะคือแต่ละทีมใน arena ที่เราจะไปเจอเนี่ยเขาจัดจัดทีมไม่ซ้ำกันนะโอเคก่อนอื่นเรามาดูเรื่องการจัดทีมลง arena ก่อนนี่คือตัวละครที่ผมมีทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีธาตุอยู่ข้างบนเห็นไหมครับอย่างเอ่อเฟอร์กัสเนี่ยก็จะธาตุน้ำนะกวนอูธาตุสายฟ้านะไปฮูนี่ก็สายฟ้านะครับก็พยายามเอาให้ครบทุกธาตุเลยละกันนะอย่างทีมที่ผมจัดอยู่ก็จะเป็นเอ่อน้ำสายฟ้าแล้วก็น้ำแล้วก็ไฟก็คือมีทั้งสามธาตุหลักทั้งหมดเลยทำให้เจอทีมไหนก็สามารถพอต่อกรได้นะต่อไปเรื่องการ์ดนะครับผมหรือว่า arcane card เนี่ยตรงนี้เนี่ยสำคัญเลยนะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละการ์ดเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับผมอย่างเช่นการ์ดนี้เนี่ยเงื่อนไขของมันก็คือเราต้องมีฮีโร่มนุษย์อยู่ในทีมอย่างน้อยเนี่ยสามคนนะครับเราถึงจะได้ buff นะ buff ก็คือเพิ่มพลังโจมตีแก่ฝ่ายเดียวกันทุกคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดูทีมของผมนะครับทีมของผมเนี่ยมันไม่มีมนุษย์เลยนะครับผมอาจจะมีนักมวยเป็นมนุษย์แล้วก็กวนอูเป็นมนุษย์แค่สองคนนะเลยไม่ได้ buff นี้นะครับก็ buff ที่ผมแนะนำก็น่าจะเป็น buff หน้าใหม่นี่แหละครับผมก็คือ buff นี้เนี่ยมันไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมายนะครับก็คือใช้กับฮีโร่ทั้งหมดได้ทุกตัวเลยเป็นการ์ดที่ตัวเกมให้มาอยู่แล้วนะแต่ถ้าใครสนใจการ์ดอื่นก็สามารถเลือกปลดล็อกได้โดยการใช้เพชรหรือว่าเก็บพวก item ต่างๆมาปลดล็อกได้เหมือนกัน โอเคทีมที่ผมจะใช้ลง arena เนี่ยก็จะเป็นสี่ตัวนี้แหละครับเป็นตัวโปรดที่ผมชอบมากๆหลังจากลองเล่นมาดูหมดแล้วนะโอเคเราไปลุย arena กันดีกว่านะครับก็เข้าต่อสู้ได้เลย อ่าซึ่งการเข้าต่อสู้เนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับว่าเราต้องการจะเจอทีมไหนนะอ่าแต่ทำไมอันดับที่สองเขาใส่ตัวละครมาแค่สามตัวเองอะโอเคเราเล่นเขาแล้วกันนะเหมือนว่าเขามาปล่อยให้แพ้ให้อันดับตกเรื่อยๆครับมันเป็นเทคนิคคือถ้าเราใส่ตัวละครอ่อนๆลงไปอย่างเงี้ยแล้วเราโดนตีอันดับตกแล้วพอเรามาเล่นอีกรอบหนึ่งใส่ตัวเก่งเพื่อตีอันดับได้พุ่งขึ้นนะครับประมาณนี้นี่แหละ โอเคเข้ามาแล้วนะครับ อ่าประมาณนี้เลย ซึ่งเวลาเราเล่นเนี่ยเราสามารถกด auto ได้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นการปล่อย auto เอ ไอ มันจะเล่นเองนะหรือว่าเรากดเองก็ได้นะครับกดเองเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะโอเคเราเล่นตัวหลังเขาก่อนแล้วกันรู้สึกว่าจะเป็น mage นะครับ โอ้โหมีหงอคงด้วยนะอ๋ออ๋อหงอคงเขาเรียกว่าวานอนศิลานะครับ โอเคเรารีบจัดการค่อยตายก่อนแล้วกันเจ้าตัวนี้นะ หวดไป finish him ตายไหมโอ้โหตายพอดีนะตายเปล่ายังไม่ตายเหรอรู้สึกว่าตัวนี้เหมือนจะเป็นสายแทงนะครับโอเคเรามา finish finish him อีกรอบแล้วกัน โอเคพุ่งเงานะผมเป็น skill เอ โอ อี นะเอาไม่ตายโอเคงั้นให้พี่มวยไทยปิดแล้วกันนะ โอเคตายไปครับ ทีนี้เหลือเหลือสองตัวนะครับเหลือลิงกับตัวถือหอกเท่ๆตัวนั้นนะโอเคเรา buff ให้หมาป่าก่อนแล้วกัน หอน buff ให้ตัวเองนะครับ พอหมดหมด turn แล้วแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น turn ฝั่งตรงข้ามแบบนี้แหละครับผม เฮ้ยเขาเล่นหมากับนักมวยเรานะ ต่อไปเป็นใครโจมตีวะอ๋อถ้าอยากรู้ว่าใครโจมตีเนี่ยมันจะมีด้านล่างนะครับเห็นปะตรงด้านล่างตัวละครสีฟ้านี้ลืมบอกเหมือนกันนะโอเค ไปครับผมเราเขย่าปัตตภีไป นี่ครับจะสังเกตได้ว่าเอ่อหลอดโจมตีของเราเนี่ยเป็น สามสี่สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคือมีโอกาสที่จะใส่ชุดเดียวตายได้เลยโอเคเรามาลองใส่ลิงหน่อยแล้วกัน โอเคครับผมระเบิดพลังโจมตีทุกตัวไปครับร่วงไหม โอ้ยังไม่ร่วงนะครับรู้สึกเหมือนว่าลิงเนี่ยจะมีค่าหลบหลีกที่เยอะนะ เอืออย่างแรงนะครับผม นี่ขนาดเลเวลเรามากกว่าเขานะครับ แต่บางตัวก็น้อยกว่านะบางตัวแค่แปดสิบเอง โอเคเราอัดลิงให้ร่วงก่อนแล้วกันหรือเอ้ยเอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวตัวนี้เวลน้อยกว่านะเอาทีละตัวไปนะครับผมไม่ต้องรีบนะ โอเคต่อไปใครเนี่ย อ๋อไอกอนอูของเรานั่นเอง ตีครับผม โอเคตีตีก็แรงนะครับถึงแม้มันจะเข้าแค่ดอกละพันพันกว่าแต่มันก็เป็นรัวๆนะไม่ไม่เหมือนเขานะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเน้นตีดอกเดียวแบบแรงๆติดขี้อย่างเงี้ยเออแต่ของเรามันจะเป็นแบบ เน้นรัวๆไงโอเคนี่ครับมันจะรัวๆอย่างเงี้ยนะแต่แรงนะ มีติดพวก passive อะไรต่างๆด้วยนะครับผม โอเคต่อไปเอ่อใส่เกราะแล้วกันนะ <laughs> ว่าตัวนี้มันมันเหมือนจะเป็นสายแทงรับ damage ได้ทีมครับโอ้โหดู <laughs> ลิงมันตีผมที่สองหมื่นเลยนะ <laughs> ดูเขาตีเขาตีเราเน้นตีแบบรวดเดียวครับผม โอเคเราระเบิดพลังตีเข้าไป ยังไม่ตายนะยังไม่ร่วงนะครับโอ้โหแล้วเขาระเบิดพลังคืนมั่งเขาเล่นตัวเลเวลสูงสุดของเราด้วย โอเคผมขอปิดฉากตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไหนๆก็จะตายแล้วนะ เอ้ยลิงมันเอาอีกแล้วอ่ะเอ้ยแต่มัน buff ให้ตัวเองถ้าตีต่อไปมันต้องตีแรงมากๆแน่ๆเลย โอเคปิดฉากตัวนี้ก่อนครับ เพื่อให้เขาเหลือแค่ตัวเดียวในการสู้กับเรานะ โอ้งั้นตีธรรมดาก็น่าจะร่วงนั่นแหละโอเคครับผมร่วงไป โอเคเราเหลือลิงครับลิงหนึ่งตัวกับฝั่งเราอีกสามตัวนะก่อนอื่นก็ หอนเพิ่ม buff ให้ตัวเองก่อนแล้วกัน เอ้ยเพิ่ม buff ต้องอันนี้สิกดผิดนะครับผมโอเคหอนไปครับผมแล้วก็จะเพิ่ม buff โจมตีให้แรงขึ้นนั่นแหละ โอ้แล้วลิงตีเราเกือบร่วงนะครับ โอเคเราอัดลิงเหมือนเดิมดีกว่าอ่ะขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมทันไปกดโดนปุ่มอย่างอื่นนะครับทำให้ตัวเกมเนี่ยตัดไปนะโอเคต้องมาอัดใหม่อัดต่อจากเมื่อกี้แหละก็เราตีเข้าไปลุมเขาเมื่อกี้แทบจะไม่เป็นไรเลยนะโอเคเราต้องเน้น skill แบบเป็นชุดแล้วกัน ผมดูแล้ว <laughs> ผมคิดว่าผมน่าจะแพ้เพราะว่าเขาเหลือลิงตัวเดียวนี่แหละเอื้อ เฮ้ยยังไม่ร่วงนะยังไม่ร่วงโอเคยังได้อยู่โอเคเอาสามต่อหนึ่งใครจะชนะ <laughs> ศึกนี้มันยาวนานเหลือเกินนะ โอ้โหร่วงแล้วครับ <laughs> ลิงโหดโหดจริงๆเลยลิงเนี่ย โอเคส่วนเรื่องพวกตัวละครเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันว่าเราจะได้มันมาอย่างไงนะเอาไว้อธิบายที่หลังแล้วกันเนาะ โอเคกดเข้าไปครับผม ขนาดฝั่งตรงข้ามเขามีแค่สามตัวเราจะแพ้นะครับเนี่ย โอเคหนึ่งหนึ่งแล้วผมคิดว่าไม่รอดแล้วแหละ แบบนี้นะน่าจะแพ้แหละเพราะว่าเลเวลเรามากกว่าแต่ตีเขาแทบจะไม่เข้าเลยนะ โอเคหวดไปครับผม โป๊ะเขาตีเราทีหนึ่งเอ้ยหกพันโอ้โหเขาได้ combo สองสองทีด้วย โอ้แล้ว buff อีกอือหือแบบเป็น combo ยาวๆเลยนะ โอเคเราตีเข้าไป ติดป้องกันด้วยนะครับผม อืมเขาหวดเราแรงกว่านะ โอเคเราได้หวดเขาต่ออื้อสวนกลับไปครับผมแต่ก็ติดป้องกันเขาอยู่ดีนะ skill นี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับดังนั้นเราก็ข้าม turn ให้เขาไปครับผม ใส่เอฟเฟกต์ป้องกันให้ตัวเรานะ ดีครับติดป้องกันนะ หวดกลับไปครับผมติดคีด้วยนะ <laughs> โอเคเรามารีบจบ turn นี้กันดีกว่าครับผม cooldown เหลือหนึ่งวิแต่ยังใช้ไม่ได้งั้น buff ป้องกันยาวๆไปครับ เร่งความเร็วได้นะเผื่อว่าใครเบื่อนะ นี่ครับเร่งความเร็วตรงนี้นะสอง สองได้นะ โอ้เราจะแพ้เนี่ยแพ้แบบน่าอายมากๆด้วยนะ <laughs> โอเคขนาดเขาฝั่งเขาคนน้อยกว่านะแต่อย่างว่าแหละครับผมเลเวลมันต่างกันเกินไปนะเลเวลของตัวละครหลักอ่ะผมเพิ่งเวลห้าเองเขาน่าจะใส่ของมาเยอะกว่าเพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่ของเลยเวลาแพ้เขาก็จะด่าเราด้วยนะครับว่าอ่อนจังเลยนะแต่ถ้าใครเนี่ยเป็นสาย พี พี ผมแนะนำนะให้มาเล่นโหมดนี้บ่อยๆนะครับโหมด arena เนี่ยว่าโหมด arena แต่ละเดือนเขาก็จะมีการให้รางวัลด้วยนะเป็นรางวัลที่ค่อนข้าง เอ่อมากพอสมควรเลยแหละแล้วเวลาเล่นจบก็อย่าลืมมารับเหรียญนะเพราะว่าเหรียญพวกนี้สามารถเอาไปซื้อของในร้านค้าได้นะครับนี่ครับผมของก็ดีนะเอามาใส่ตัวละครของเราอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเหตุผลที่ว่าว่าทำไมผมถึงแพ้เมื่อกี้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอให้มันโหลดสักครู่หนึ่งแล้วกัน เหตุผลที่ผมแพ้เนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เนี่ย item พวกเนี้ยครับผมอย่างเช่นพวกเนี้ยถ้าเราใส่มันก็จะเพิ่มค่า stat เล็กๆน้อยๆนะโอเคที่ผมติดเอาไว้เมื่อกี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ เราจะปลดล็อก skill ตัวละครยังไงนะอย่างกวนอูเนี่ยเมื่อกี้มันมีแค่สาม skill ให้เรากดใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งการปลดล็อกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการเลื่อนดาวอะไรนะครับผมเพียงแค่เราไปฟิวชั่นนะอ่านี่ครับผมเห็นไหม skill level เจ็ดเนี่ยมันมันยังไม่ปลดล็อกนะโอเควิธีการปลดล็อกก็คือเราจะต้องเลือกฮีโร่มาฟิวชั่นนั่นเองก็เลือกตัวที่เราไม่ได้ใช้นะโอเคเลือกมานะครับผมแต่ถ้ายิ่งเลือกดาวเยอะเนี่ยโอกาสที่เราจะได้อ่ายังไงอ่ะจะได้ปลดล็อก skill ก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะครับอย่างเมื่อกี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยนะพอผมเลือกตัวนี้เนี่ยที่หกดาวมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เลยโอเคเราเลือกอันหนึ่งแล้วกัน อ่าแล้วเราก็กดฟิวชั่นไปนะครับ ซึ่งฟิวชั่นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้หรือไม่ได้ด้วยนะเพราะว่ามันขึ้นเปอร์เซ็นต์มาเมื่อกี้รู้สึกว่าประมาณสองเองนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะโอเคลุ้นกันไปครับผมแต่ข้ามเลยดีกว่า ไม่ทันใจวัยรุ่นโอเคไม่ได้นะก็ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยก็แนะนำให้พยายามทำเปอร์เซ็นต์ให้เยอะแล้วกันโอเคต่อไปวิธีการหาฮีโร่นะคือการ summon ฮีโร่เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยแจกเพชรค่อนข้างเยอะเลยจากพวกภารกิจรายวันอะไรต่างๆนะแล้วพวกภารกิจที่เราทำสำเร็จครั้งแรกด้วย โอเคเปิดเปิดกล่องเปิดอะไรต่างๆได้ตรงนี้นะครับผมสามารถใช้หินพวกนี้เปิดก็ได้ใช้เพชรเปิดก็ได้นะแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมขอใช้เพชรเปิดอย่างเดียวแล้วกันโอเคเปิดไปครับผม คือถ้าเปิดแบบห้าอันเนี่ยมันจะรับประกันฮีโร่สี่ดาวด้วยนะ แต่ถ้าเปิดแบบแบบครั้งเดียวครั้งเดียวจะไม่ค่อยคุ้มนะ แนะนำเปิดห้าอันไปเลยดีกว่า โอเคมาดูกันครับ ได้ตัวอะไรวะ ชื่ออะไรเนี่ย แต่ฮีโร่เกมนี้ชื่อค่อนข้างอ่านยากนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาไทยแล้วก็ตาม ชื่ออะไรอ๋อ เซเวียนะครับผม ผู้นำแห่งแสงสว่างนะ อ่า เป็นสาย support นะครับผม skill ก็ประมาณนี้เลย สามารถกดเข้าไปอ่านได้นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะแนะนำผู้เล่นใหม่บ้างดีกว่าว่า ถ้าผู้เล่นใหม่มาเล่นเกมนี้ตอนนี้เนี่ยยังจะตามทันคนอื่นๆไหม โอเค แต่ผมก็มีโหมดหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆเลยนะครับ โหมดโลกเข้าไปที่โลกใต้พิภพนะครับผม เป็นโหมดที่สามารถฟาร์มเลเวล ฟาร์มของอะไรต่างๆได้นะ นี่ครับ ให้เรามาเลือกมิติแห่งการฝึกฝน นี่โหมดนี้จะปั๊มเลเวลได้ไวมากเลย ซึ่งตอนแรกเนี่ยเมื่อคุณเข้ามาในหน้านี้มันจะเป็น มันจะเป็นโซ่ล็อกเหมือนเอ่อเหมืองแห่งทองคำนี่แหละครับผม แต่เราก็สามารถปลดล็อกได้ พอปลดล็อกเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกระดับการเล่นนะ ซึ่งผมน่าจะเล่นระดับขั้นสูงได้แล้วแหละ เพราะว่าเลเวลเกิน เกินแล้วนะ เกินที่มันแนะนำแล้ว โอเค เดี๋ยวไปให้ดูกันสักเกมหนึ่งแล้วกัน ว่ามันได้เลเวลเพิ่มยังไงนะ เลเวลมันจะเพิ่มไวยังไง เออ แต่ตอนนี้เนี่ยเลเวลตัวละครผมมันค่อนข้างสูงมากเลยอาจจะไม่ค่อยเพิ่มนะ แต่ถ้าใครที่เลเวลหนึ่งเลเวลสองอะไรต่างๆ อาจจะเพิ่มไวก็ได้ โอเค ให้มันเล่นอัตโนมัติแล้วกันนะครับผม ขี้เกียจกด skill เองนะ อ่า นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อยไปครับผม นี่ครับ แต่ตัวละครผมไม่น่าจะเลเวลเพิ่มเลยแหละ เพราะว่าดาวมันตันนะ ซึ่งการจะเพิ่มเลเวลได้ก็ต้องปลดล็อกดาวด้วยนะครับ โอเค น่าจะจบใน turn นี้นี่แหละ บอสก็นิ่มเลยครับ เพราะว่าตัวละครผมเนี่ยเลเวลเกินบอสไปเยอะเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลย แต่ก็เลเวลตัวละครหลักเราก็จะเพิ่มนะ อย่างผมเนี่ยห้าก็เพิ่มมานิดหน่อยนะ นะประมาณนี้เลย โอเค แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำมือใหม่นะครับ ที่ แบบ อยากเข้ามาเล่นเกมแล้วก็ยังไม่เคยเติมเกมมือถือเลยเนี่ย ขอแนะนำให้เติมแพ็คนี้นะครับผม เป็นแพ็คที่ราคาถูกนะ แพ็คสามสิบห้าบาทเลย นี่ครับผม เข้ามาที่รวมชุดพิเศษนะ แนะนำแพ็คราคา สามสิบห้า บาทนี่ครับผม ซึ่งแพ็คสามสิบห้า บาทเนี่ยก็จะได้เพชรมาห้าร้อยนะครับ ได้หินแดง หินเขียว แล้วก็ได้กล่องมาให้เปิดเล่นๆนะครับ แล้วก็ไอ้นี่อีกอันหนึ่งนะ รายละเอียดก็สามารถกดดูได้เลยนะ สุ่มฮีโร่ห้าดาวนะครับ อันนี้ครับ พัฒนาฮีโร่อะไรต่างๆนะ แล้วก็ทองด้วย ถือว่าเป็นแพ็คสามสิบห้า บาทที่ค่อนข้างคุ้มมากๆ ก็ตัวเกมการเล่นของเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกัน ก็ถ้าใครสนใจเกมเนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะ ก็ไว้เจอกันคลิปแนะนำเกมคลิปหน้าละกันนะครับ สวัสดีครับ